สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาเอ่อย้อนไปในยุคแรก ๆ เลยของแนวคิดที่เปลี่ยนโลกไปมากก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ยุคที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนี่ใหญ่เท่าห้องเลย แต่มีคนกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะที่เริ่มฝันไกล ว่าอยากจะสร้างเครื่องจักรที่มันคิดเองได้ นี่คือตอนที่ สาม ของประวัติศาสตร์ AI ของเราค่ะ
ใช่ครับ เป็นยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่แบบว่า น่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะ มีนักวิทยาศาสตร์เก่ง ๆ หลายคนเลย ที่เริ่มมองเห็นศักยภาพตรงนี้ เขาเริ่มตั้งคำถามสำคัญสำคัญแล้วก็วางรากฐานเลย ว่าเอ๊ะเราจะสร้างเครื่องจักรที่มันเลียนแบบความสามารถทางปัญญาของมนุษย์ได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ จัง ๆ ที่จะพยายามสร้าง AI ขึ้นมาเนี่ย มันเริ่มตรงไหนคะ มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเป็นพิเศษไหม
ถ้าจะเอาแบบเป็นหมุดหมายสำคัญที่ถือว่าเป็นการก่อกำเนิดอย่างเป็นทางการของวงการ AI เลยเนี่ย ก็ต้องยกให้การประชุมที่เอ่อวิทยาลัยดาร์ตมัธในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับ งานนี้เรียกว่ารวมหัวกะทิแห่งยุคเลยนะฮะนำโดย John McCarthy คนนี้นี่แหละครับที่คิดคำว่า artificial intelligence ขึ้นมา
อ๋อ คนนี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็มี Marvin Minsky นาธาเนียลโรเชสเตอร์ แล้วก็ Claude Shannon ซึ่งคนหลังนี้ก็เป็นบิดาแห่งทฤษฎีสารสนเทศเลย คือเขารวบรวมนักคิดจากหลาย ๆ สายทั้งคณิตศาสตร์ วิศวะ หรือแม้แต่จิตวิทยามาช่วยกันคิด
โห รวมคนเก่งขนาดนั้น เป้าหมายเขาต้องไม่ธรรมดาแน่ ๆ เลยในการประชุมครั้งนั้น เขาตั้งเป้าไว้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะคะ
คือเป้าหมายนี่ทะเยอทะยานมาก ๆ ครับ เขาอยากจะสำรวจความเป็นไปได้ทั้งหมดเลย ในการสร้างเครื่องจักรที่สามารถจำลองเออทุกแง่มุมของการเรียนรู้หรือคุณสมบัติอื่นใดของความฉลาดของมนุษย์ให้ได้ ลองนึกดูนะครับ คืออยากให้เครื่องจักรใช้ภาษาได้ เข้าใจคอนเซปต์นามธรรม แก้ปัญหายาก ๆ ที่ปกติมีแต่คนทำได้ แล้วที่สำคัญเลยคือให้มันพัฒนาตัวเองได้ด้วย
โอ้โห ฟังดูนี่แทบจะเป็นหนังไซไฟเลยนะคะสำหรับเทคโนโลยีสมัยนั้น แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ การประชุมครั้งนั้น คือบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมคะ
ก็แน่นอนว่าไม่ได้สร้าง AI ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาทันทีหรอกครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะครับ การประชุมครั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการวางกรอบความคิด วางทิศทางงานวิจัย แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนในวงการ AI ยุคแรกเริ่มเลย มันจุดประกายความสนใจดึงดูดเงินทุนเข้ามา ถึงแม้ว่าการคาดการณ์ของเขาตอนนั้นว่าจะสร้าง AI เก่งเท่าคนได้ในไม่กี่สิบปีเนี่ย มันจะดูแบบว่ามองโลกในแง่ดีไปหน่อย แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นแรงผลักดันมหาศาลมาจนถึงทุกวันนี้เลย
พอมีแนวคิดมีทิศทางแล้ว ตอนนั้นมีใครเริ่มลงมือสร้างโปรแกรมจริง ๆ ที่พอจะโชว์ให้เห็นว่าเออมันเป็นไปได้นะ อะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
มีครับมีเลยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเลย มีโปรแกรมที่น่าทึ่งมาก ๆ ตัวหนึ่งเกิดขึ้น ชื่อว่า Logic Theorist สร้างปี หนึ่งเก้าห้าหก เหมือนกัน คนสร้างคือ Allen Newell Herbert Simon คนนี้เก่งมากนะครับ ต่อมาได้โนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ด้วย แล้วก็มี Cliff Shaw อีกคน พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อจำลองกระบวนการคิดแก้ปัญหาของมนุษย์เลยครับ
Logic Theorist หรอคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว แล้วมันทำอะไรได้บ้างคะ ถึงได้บอกว่าน่าทึ่งขนาดนั้น
เป้าหมายหลักๆ ของมันเลยคือ พิสูจน์ทฤษฎีบททางคณิตศาสตร์ครับ จากตำราเล่มดังเลย Principia Mathematica แต่สิ่งที่มันแบบว่าว้าวมาก ๆ เลยของ Logic Theorist ก็คือ บางทีเนี่ยมันไม่ได้แค่พิสูจน์ตามที่มนุษย์เคยทำทำกันมานะ แต่มันหาทางพิสูจน์แบบใหม่ ๆ ได้ด้วยตัวเอง ที่มันอาจจะสั้นกว่า กระชับกว่า หรือแบบเอ่อสวยงามกว่าเดิมด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ นี่มันเหมือนเป็นครั้งแรก ๆ เลยที่เราเห็นแววว่า เฮ้ย เครื่องจักรมันอาจจะคิดได้จริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งเป๊ะ
สุดยอดเลยค่ะ แสดงว่าเบื้องหลังมันต้องมีหลักการทำงานที่ซับซ้อนแน่ ๆ ที่เรียกว่า Symbolic AI ใช่ไหมคะ มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
หลักการของ Symbolic AI หรือ AI แบบสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ คือความพยายามสอนให้คอมพิวเตอร์มันใช้เหตุผล คล้ายๆคนเราเนี่ยแหละครับ โดยเขาจะใช้สัญลักษณ์ symbols แทนสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือแม้แต่ความคิดนามธรรม แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ relations ระหว่างสัญลักษณ์พวกนั้น จากนั้นก็ใช้กฎเกณฑ์ทางตรรกะ logic อย่างเช่น กฎง่ายๆ ถ้า แล้ว if then เพื่อให้คอมพิวเตอร์มันหาวิธีแก้ปัญหาหรือหาคำตอบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ มันจะเน้นการใช้เหตุผล การวางแผน มากกว่าการแบบว่าเรียนรู้จากข้อมูลเยอะๆ มหาศาลเหมือน AI ยุคหลังๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเราพยายามสร้างโมเดลความคิดเชิงตรรกะของเราให้คอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้วนอกจากโปรแกรมที่เน้นเหตุผลแก้ปัญหาแบบนี้ มีโปรแกรมยุคบุกเบิกตัวอื่นที่พยายามทำอะไรต่างออกไปอีกไหมคะ
มีอีกตัวที่ดังมากครับ แล้วก็น่าสนใจในแง่ของการคุยกับคนเลยก็คือ ELIZA ครับ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก โดยโจเซฟ ไวเซนบามที่ เอ็ม ไอ ที น่าจะเรียกว่าเป็นแชทบอทตัวแรก ๆ ของโลกได้เลยนะ
แชทบอทตัวแรกโห น่าสนใจจังค่ะ มันทำงานยังไงคะ แล้วคนสมัยนั้นคุยกับมันแล้วรู้สึกยังไงกัน
การทำงานของ ELIZA เนี่ย เอาจริงๆแล้วมันไม่ซับซ้อนเลยนะครับ มันแค่จับ keyword หรือคำสำคัญในประโยคที่คนเราพิมพ์เข้าไป แล้วก็ตอบกลับด้วยประโยคสำเร็จรูปที่ตั้งโปรแกรมไว้ โดยมันจะจำลองบทบาทเป็นเหมือนนักจิตบำบัดแบบโรเจเรียนนะครับ ที่จะคอยสะท้อนคำพูดความรู้สึกของผู้ใช้กลับไป
อ๋อ ค่ะ
แต่สิ่งที่มันน่าประหลาดใจมากๆก็คือ หลายคนเริ่มอินครับ เริ่มอินกับการคุยกับอีไลซ่ามากๆ เขาเล่าเรื่องส่วนตัวความลับ หรือระบายความรู้สึกให้โปรแกรมฟังแบบจริงจังเลย
จริงเหรอคะ แค่โปรแกรมจับ keyword ง่ายๆ เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้ไวเซนบาม คนที่สร้างมันขึ้นมาเองเนี่ย ตกใจแล้วก็ไม่สบายใจเลยนะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาตั้งใจสร้างอีไลซ่าขึ้นมาเพื่อจะเอ่อเสียดสีหรือแสดงให้เห็นว่าการสื่อสารระหว่างคนกับเครื่องจักรเนี่ย มันผิวเผินแค่ไหน เขาไม่เชื่อเลยว่าคอมพิวเตอร์มันจะเข้าใจหรือฉลาดได้จริง ๆ แต่พอเห็นคนไปผูกพันกับมันขนาดนั้น เขาก็กังวลเลยครับ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีในอนาคต นี่เหมือนเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยที่บอกเราว่า เออ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับ เอ ไอ เนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ
อืม จาก Logic Theorist ที่ใช้ตรรกะแก้โจทย์ สู่ ELIZA ที่ทำให้คนรู้สึกเหมือนได้คุยกับใครจริง ๆ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าไอเดียพื้นฐานที่บุกเบิกกันมาตั้งแต่ยุคโน้น ทั้งเรื่องการใช้เหตุผล การประมวลผลภาษา การเรียนรู้ต่างๆ เนี่ย ก็ล้วนเป็นรากฐานสำคัญมากๆ ให้กับ เอ ไอ ที่เราใช้กันทุกวันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยในมือถือ หรือแชทบอทเก่งๆ อย่าง ChatGPT
ใช่เลยครับ ใช่เลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ปัจจุบันมันจะก้าวหน้าไปไกลมากมากมากแล้วก็ตามนะครับ แต่คำถามเชิงปรัชญาที่นักบุกเบิกอย่างคนในการประชุมที่ดาร์ตมัส หรืออย่างไวเซนบามเขาตั้งไว้เกี่ยวกับว่า จริง ๆ แล้วความฉลาดมันคืออะไรกันแน่ เครื่องจักรมันเข้าใจสิ่งต่าง ๆ ได้จริงไหม หรือมันแค่จำลองพฤติกรรมเก่ง ๆ คือคำถามพวกนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ท้าทายแล้วก็ยังถกเถียงกันอยู่ในวงการ เอ ไอ จนถึงทุกวันนี้เลยครับ
เป็นแง่มุมที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวของ เอ ไอ นี่ดูท่าจะยังมีอะไรให้เราสำรวจกันอีกเยอะเลยนะคะ อย่าลืมติดตามการเจาะลึกของเราในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ